สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ FC นี่นะคะบอนสีสวยๆของป้าแมว มีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทนะคะ วันนี้บอนสีไม่แพงนะคะ FC เอาไปเลยนะคะป้าแมวให้ราคา 50 บาท 60 บาทนะคะ วันนี้นะ ค่ะจัดโปรพิเศษให้ FC นะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวพาดูชมต้นนี้ก่อนนี่นะคะพระนารายณ์นะคะ FC พระนารายณ์จะเป็นแบบนี้เนาะนี่นะคะพระนารายณ์บางท่านก็บอกเออป้าแมวฉันไม่เคยเห็นพระนารายณ์นี่นะคะพระนารายณ์นะคะ FC ของจริงมาแล้วนะนี่นะคะพระนารายณ์นะคะ นี่ใบเขาจะออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ โตมาเนี่ยใบเขียวยังไม่เหลืองนี่คือใบแก่จัดแล้ว FC ดูนะคะ ดูฟอร์มกอดูฟอร์มกอเขาเลี้ยงสวยมากนี่นะคะ เขาเลี้ยงได้ดีมากเลยอันเนี้ย นี่ป้าแมวประมาณคร่าวๆนะเอาไป40ต้นก่อนนะคะ ฟอร์มกอนี้เนาะฟอร์มกอนี้นะคะ40ต้นนะ วันนี้ป้าแมวก็ได้ไปถามเข้ามาบ้านเขาว่าทำไมเลี้ยงบอนสวยจังนะคะ ไม่มีใบไหม้เลย มีใบไหม้แต่ว่าเป็นใบไหม้แบบนี้นะคะ FC ของเขานะอ่ะ FC ตอนนี้พระนครนะคะ นี่ ของเขาไม่ลามเห็นไหมคะ FC นี่จะไหม้แบบนี้แต่ของเขาไม่ลามแต่ของป้าแมวอ่ะคือลามหมดทั้งใบเลย วันนี้ป้าแมวก็เลยขอยาเขามา ขอยาเขามานะคะ FC นี่นะคะยาอันนี้ป้าแมวผสมแล้วนะคะ ยาเขาเรียกว่าเขาบอกว่า เป็นยาดำนะคะ FC เนี่ยป้าแมวผสมน้ำแล้ว นี่นะป้าแมวก็กะว่าจะหาใส่ขวดM100หรือขวดน้ำเล็กๆอ่ะแบ่งไว้ให้ FC นะคะ อันนี้ผสมป้าแมวผสมน้ำแล้วเนาะ ป้าแมวก็ใช้ป๊อกกี้ เขา เจ้าของเขาใช้ป๊อกกี้นะคะป๊อกกี้แบบเนี้ยพ่นทั้งใบเลยพ่นทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็พ่นไปที่โคนกกด้วยนะ นี่นะคะ แต่ของป้าแมวเยอะป้าแมวก็ว่าจะใส่ถังแบบ ฉีดพ่นเลยนะคะ FC นี่นะ ถ้า FC ท่านใดต้องการก็โทรหาป้าแมวนะคะป้าแมวจะแบ่งไปให้นะ แบ่งไปให้จะใส่ขวด โพลาริสหรือ จะเป็นขวดM100ก็ได้นะคะ FC จะหาขวดใส่ไปให้เนาะนี่นะคะ เอาไปแบ่งกัน เอาไปฉีดแบ่งนะคะ โอ้ขวดนึงใส่ขวดนึงประมาณขนาดเนี้ย ป้าแมวก็ฉีดเกือบหมดทั้งตู้ป้าแมวนะคะ เฉพาะขวดนี้นะเฉพาะขวดป๊อกกี้เท่านี้นะคะ FC นี่นะ เดี๋ยวป้าแมวแบ่งให้ FC ไปท่านละ2แก้วแบบนี้นะคะ2แก้วแบบนี้ FC ก็ไปใส่น้ำ อีกหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ นี่นะคะจะแมวจะแบ่งให้นะคะ แบ่งไปกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูบอนกันค่ะ FC ป้าแมวก็ขายนะคะ เป็นฟอร์มกอเนี่ยไอ้นี่ วัวแดงนะคะวัวแดงเป็นฟอร์มกอฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลย บ้านของป้าเขาเนี่ยจะเลี้ยงแต่ฟอร์มกอหมดเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ ฟอร์มกอนี้ก็ได้ประมาณ เกือบ40ต้นเหมือนกันนะคะ FC ดูแบบนี้นะ ฟอร์มกอนี้นะป้าแมวก็ส่งแบบตะกร้าเลยนะคะ ฟอร์มกอนี้ ค่ะ อันนี้สามารถเอาไปปลูกตั้งโชว์หน้าบ้านได้เลยนะคะ หรือตั้งตามร้านอาหารสวยๆก็ได้นะคะ FC นี่นะคะ ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเขายังจะแตกลูกออกมาเยอะนะคะ นี่นะ ฟอร์มกอนี้ป้าแมวขออยู่ที่ เอา700นะคะ700ส่งให้ฟรีส่งพร้อมตะกร้าเลยนะคะ FC ส่งฟรีนะ ค่ะส่วนพระนารายณ์ นะคะ FC ป้าแมวขอ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทค่ะ นะคะ 1,000 บาทส่งฟรีเลยนะคะ FC พระนารายณ์นะคะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะหงเหินนะคะ FC ถ้าสนใจหงเหินฟอร์มกอใหญ่มากโอ้จะส่งยังไงเนาะ ถ้ามันสูงมากๆนี่ก็จะต้องตัดใบสูงทิ้งเพราะตะกร้าสองลูกนี่ ก็เมตรกว่าหงเหินนี่สูงเกือบเมตร50แล้วงั้นก็ต้องงอใบออกเข้าไปนี้เนาะ นี่นะคะหงเหินป้าแมวขายให้ ราคา1,500นะคะ FC นี่นะคะนี่กอแน่นเป๊ะเลยไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ก็ได้ประมาณเกือบ30ต้นนะคะเฉพาะหงเหินนะ 1,500 บาทนะคะถ้าชอบกอนี้นะ ส่งฟรีเลยนะคะ FC ส่งฟรีนะมีมาให้ชมทั้งหมด3กอนะคะถ้าไม่มีคน F เดี๋ยวป้าแมวก็จะ ล้างหัวทำการผ่าแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะหงเหินเนี่ยนะข้างใน FC ไปถึงไปเปลี่ยนดินใหม่นะคะนี่ดินมันแน่นหมดแล้วนะคะหงเหินนะหมดแล้วนะคะไม่มีแล้วบอนเก่าหมดแล้วนะคะ คือรุ่นสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูหัวบอนกันก่อนค่ะก่อนจะไปดูบอนนะคะ FC ป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะนี่นะคะเบอร์ป้าแมวค่ะ add ไลน์โทรหาป้าแมวได้2เบอร์นี้เลยนะคะ FC ส่วนที่พี่ๆสั่งบอนมาป้าแมวจัดส่งพรุ่งนี้นะคะพร้อมใบช้ำฉาของป้าแมวจ้ะ อันนี้เขาชื่อว่าฮกหลงบุษบานะคะ FC ที่กัดสีหมดแบบนี้เลยนี่นะคะเขาชื่อฮกหลงบุษบานะคะนี่เป็นหัวหมดแล้วนะนี่ป้าแมวก็ล้างหัวมาให้ FC ดูนะคะนี่นะเป็นหัว1 2 3 4 5 6 7 8หัวนะคะฮกหลงบุษบานะคะหน้านี้ ค่ะหน้านี้ที่ว่ากัดสีหมดเขามีชื่อแต่ฮกหลงแต่ละชื่อเขามีชื่อไม่เหมือนกันนะคะ FC ก็มีนารายณ์เรืองภพ เรือนลาหุนแล้วอีกหลายชื่อนะคะอันนี้เป็นฮกหลงบุษบาค่ะเป็น จะกัดชมพูหมดทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่ เมื่อกี้มีกี่หัวแล้วป้าแมวนับไปนับมา1 2 3 4 5 7หัวนะคะ7หัวนี่มีหัวหนึ่ง8หัวเนาะ8หัวถ้าหัวละ20 บาทก็160 บาทนะคะเอา150 บาทพอนะคะ150 บาทพอนะยกก้อนนี้ไปเลย150 บาทนะคะฮกหลงบุษบาค่ะ ส่วนมาหัวนี้นะคะ FC นี่ป้าแมวก็ล้างหัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นหนุมานนะคะหนุมาน อมพระพาค่ะใบใหญ่ๆแบบนี้เลยหัวนี้มีอยู่หัวเดียวนะ มีหัวเดียวนะคะเมื่อวานนี้ FC F ไปแล้วหัวหนึ่ง250 บาทนะคะ FC นี่นะคะเป็นหัวที่สมบูรณ์นะคะ นะ250 บาทนะคะหนุมานอมพระพาค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนข้างล่าง ค่ะมาหัวนี้ค่ะ FC นี่นะคะ หัวใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้ก็250 บาทค่ะ นี่ศิลาเพชรหน้าเขียว สวยมากนะคะหน้านี้นะมันมีสองหน้านะคะหน้าแดงกับหน้าเขียวนะคะหน้านี้สวยค่ะ FC นี่นะคะ250 บาทค่ะ มา3หัวนี้นะคะ FC นางกากนาศูนย์นะคะ เหลือ250อยู่1หัวนะคะนี่เป็น200 บาทนะคะ200 บาทนะคะ FC นี่ ถ้าไปถึง FC แล้วใบมันน่าจะเหี่ยวแบบนี้แล้วนะคะ ก็อย่าว่ากันเนาะเพราะว่าการเดินทางนี่ป้าแมวอยู่กับป้าแมวก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ นางกากนาศูนย์นะคะ เป็นแบบนี้แล้วไปถึง FC ก็ใบจะเหี่ยวลักษณะนี้แล้วนะคะ ใบเป็นแบบนี้แล้วค่ะเนาะไปถึง FC ก็ทำการผ่าชิ้นหัวเขาได้เลยนะคะนี่นะ มีทั้งหมดเหลือทั้งหมดอยู่3หัวนะคะ FC ค่ะต่อมาเป็นหัวรัตนสินนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงหัวรัตนสินเอานี้ก่อน ต้นนี้เป็นหัวของ เดี๋ยวไปดูชื่อก่อนลืมชื่อ กวนอูนะคะ FC หัวกวนอูนะคะ1 2อันนี้ก็ป้าแมวก็คิดเป็นหัวเดียวไปเลยนะ1 2 3 4มีทั้งหมด5หัวนะคะหัวกวนอู5หัวไหม6หัวค่ะ6หัวนะคะเอาหัวละ20 บาทพอนะคะหัวกวนอูนะ นี่นะคะ FC มีตาเขี้ยวตังหนอกคือหัวเขาสมบูรณ์มากนะคะไม่ได้โดนผ่าทุกหัวนะ มี6หัวนะคะกวนอูค่ะ ต่อมาเป็นรัตนสินค่ะ FC รัตนสินก่อนเนาะนี่รัตนสินป้ายแบบนี้เลยนี่นะคะหัวละ50 บาทนะคะรัตนสินนะอันนี้คือไม้เขายุบตัวแล้วค่ะ FC ไม้มันสร้างหัวแล้วนะเป็นหัวละ50 บาทนะ หัวละ50 บาทเดี๋ยวป้าแมวนับเลยนะมีกี่หัว1 2 3 4 5 6มี7หัวนะคะบางต้นก็จะเป็นหัวลักษณะนี้นะคะ FC นี่นะคะรัตนสินนะ หัวละ50 บาทมี7หัว ค่ะต่อมาเป็นหัวละ70 บาทค่ะหัวใหญ่แบบนี้เลย FC รัตนสิน นี่นะคะแล้วก็มีเป็น2หน่อแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ70 บาทนะคะ70 บาทมีอยู่3หัวนะคะ FC 70 บาทมีอยู่3หัวค่ะรัตนสินนะคะ FC จะชอบ ไม้ หัวต้นไหนก็จดชื่อไว้นะคะโทร add ไลน์หาป้าแมวค่ะจัดส่งให้พวกนี้จ้ะค่ะต้นนี้ชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์อันนี้ ถ้าโดนแดดแล้วมันจะสวยมากนะคะอันนี้เขาเลี้ยงกึ่งร่มกึ่งแดดเนาะ FC ไปถึงก็เปลี่ยนกระถางใหม่เลยนะคะเอาไป50 บาทนะคะมนต์สวรรค์50 บาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะราชินีเงินแสนนะคะ FC มีมาแค่นี้นะคะมีมาแค่3กระถางนะ เอาไปกระถางละ50 บาทเท่ากันนะคะป้าแมวให้เลย50 บาทนะคะ ค่ะส่วนมาด้านนี้ค่ะนี่ FC ทุกคนก็รอคอยบอนป้ายแบบนี้นะคะ ทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญนะคะป้าแมวมีมาให้3กระถางค่ะ FC ขอกระถางละ70 บาทค่ะทรัพย์เจริญนะคะมีมาให้3กระถางค่ะกระถางละ70 บาทค่ะทรัพย์เจริญ ต่อมาอันนี้เป็นยักษ์อสูรผัดนะคะยักษ์อสูรผัดเอาไปอันเนี้ยบางคนเขาก็ว่าคล้ายนางมนโทนะคะลองไปสังเกตดูของเจ้าของนะนี่นะคะแต่ว่าเป็นเขาชื่อยักษ์อสูรผัดนะคะ นี่นะ จะเหมือนหนุมานครองเมืองก็เหมือนนะคะ FC จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ชื่อว่ายักษ์อสูรผัดเอาไปกระถางละ50 บาทค่ะ กระถางละ50 บาทมีอยู่5กระถางค่ะ FC มีอยู่5กระถางนะ หมดนะคะมีแค่นี้ รัศมีเงินค่ะ นี่นะคะเอาไป50 บาทเท่ากันค่ะ มีมา อันนี้เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะไม้เป็นไม้เป็นปีแล้วอะ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูไปเรื่อยๆค่ะ FC ค่ะนพเก้า นพเก้าเนี่ยเป็นเขาด่างนะคะ FC นี่คือเขาแก่ตัวแล้วนะนพเก้านะมีมาให้2กระถางนะคะ กระถางได้2ใบนะคะแต่ไม้สร้างหัวแล้วหลอดกำลังแทงขึ้นมานะคะ ก็ป้าแมวก็ขอ50 บาทเท่ากันเลยนะ แต่ต่อมาเป็นชมพูพานคลองเมืองค่ะ FC ในกระถางละมีกระถางละ2ต้นนะคะกระถางละ2ต้นชมพูพานคลองเมืองป้าแมวขอ70 บาทค่ะ ในกระถางมีอยู่กระถางละ2ต้นนะคะชมพูพานคลองเมืองนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยๆเก็บค่อยๆไปค่ะ มาด้านนี้ค่ะม้ากันทกะค่ะ FC ม้ากันทกะ เวลาเขากัดสีมาจะสวยมากนะคะม้ากันทกะเนี่ยของเขาไม่ลามนะคะ FC ใบเขาจะอยู่แค่นี้เองนะเนี่ยจะอยู่แค่นี้บางของป้าแมวนี่ลามเป็นครึ่งใบแล้วก็เน่าไปเลยนะของเขาไม่ลามเห็นไหมไม่ลามไม่เน่าแล้วใบเขาต้นอื่นก็ไม่เป็นเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ตัดเด็ดทิ้งไปเลยนะ ม้ากันทกะนะคะในกระถางนี้มี 4 ถึง 5 ต้นนะคะ FC มี 4 ถึง 5 ต้นเนาะนี่นะคะเอาเป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ มีมาทั้งหมด3ฟอร์มกอนะคะม้ากันทกะ โอ้โห มันใหญ่มากเลย นี่นะคะเป็น3ฟอร์มกอนะคะมี3กระถางค่ะ ก็ป้าแมวก็ขอกระถางละ70 บาทนะคะม้ากันทกะเวลาเขากัดสีนี่ก็จะออกน้ำตาลสวยนะคะม้ากันทกะค่ะจะออกสีน้ำตาลค่ะสวย70 บาทจ้ะ ต่อมาต้นนี้เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้ชื่อว่าจุลพลนะคะ FC จุลพลเนี่ยจะเป็นบอนใบยาวๆแบบนี้เลยนะคะจุลพลก็จะหายากมากแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี ส่วนน้อยที่จะมาขายกันนะคะไม่ค่อยมีนะจุลพลนะคะ มีกระถางเดียวค่ะ70 บาทค่ะจุลพลค่ะ ผีเสื้อสมุทร ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ FC เอาไป50 บาทนะคะ50 บาท มาผีเสื้อสมุทรเป็นฟอร์มกอแบบนี้ค่ะ FC ฟอร์มกอนี้ ได้ไปกี่ต้นเนี่ย ดูสิ เป็นไม้สะมีหัวหมดแล้วเนาะมี2ฟอร์มกอนะคะขอฟอร์มกอละ70 บาทนะคะมี2ฟอร์มกอค่ะผีเสื้อสมุทรค่ะ ค่ะส่วนพระนครพระนครนะคะ นี่นะคะพระนคร เส้นสายสะพายเขาจะออกแดงสวยแบบนี้เลยนะคะมีมาให้2กระถางนะคะกระถางละ100 บาทค่ะ นี่นะคะเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะ FC ดูดินเขาสิคะเก่ามากเลยนะ นี่นะคะมี2กระถางค่ะพระนครนะคะกระถางละ100 บาทจ้ะ นี่นะคะนพเก้าอีกต้นหนึ่งนะได้2ใบนะคะ FC เอาไปถึงไปเปลี่ยนหัวเลยนะคะไปเปลี่ยนดินเลยค่ะนี่นะอีกต้นหนึ่ง50 บาทจ้ะ มาต้นนี้ค่ะ ชื่อว่าเหลืองด่างเกยชัยเหลืองด่างเกยชัยเนี่ยเป็นบอนเก่าอีกอย่างนะคะ เป็นบอนป้ายที่สวยนะคะ FC ในกระถางนี้ได้ไป เข้า3 ถึง 4ต้นนะคะ นี่นะ ป้าแมวขอ90 บาทนะคะ ขอ90 บาทค่ะ ได้เป็นฟอร์มกอค่ะ FC ไม่ใช่ป้าแมวไม่ได้ขายต้นเดียวนะนี่นะคะ กระถางนี้มี3ต้นนะคะมี3ต้น อันนี้เล็กมาหน่อยนึงก็เข้า4ต้นเพราะเขากำลังแทงมาแต่ว่าได้3ต้นเท่ากันอยู่แล้วนะ สวยค่ะ เหลืองด่างเกยชัยนะคะ เป็นบอนเก่าค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นธาตุบางแก้วค่ะ FC ธาตุบางแก้วเอาไป50 บาทค่ะ มีมาแค่นี้นะคะธาตุบางแก้ว ต้นนี้จะชื่อว่าหนุมานออกศึกค่ะ FC เนี่ยนะคะหนุมานออกศึกสีจะคล้ายๆกันกับผู้เฒ่าเฝ้าเรือนแล้วก็จุลพลนะคะ นี่ แต่ว่าจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่จุลพลจะออกใบเข้มเห็นไหมคะนี่นะ หนุมานออกศึกป้าแมวในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ FC 2ต้นขออยู่ที่70 บาทนะคะหนุมานออกศึกค่ะ ค่ะส่วน ชายชนของป้าแมวนะคะ FC ก็ยังมีอยู่นะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ เป็นไม้ที่มีหัวทั้งหมดแล้วนะคะ กระถางละ100 บาทค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน FC เท่านี้ค่ะ ชอบบอนสีอะไรของป้าแมว โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ป้าแมวชอบมากค่ะฮกหลงเอ้ยไม่ใช่ฮกหลงเนี่ยสวย สวยมากเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยนะคะ หงเหินนะหายากนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นพันนารายณ์ค่ะ FC เห็นนะคะ เนี่ย สวยค่ะ สวยมากๆเลยเป็นกอใหญ่นะคะ ค่ะขอสวัสดี FC ทุกท่านค่ะอ๋ออีกนิดนึงใบช้ำฉาป้าแมวค่ะใบช้ำฉามีหลายคนถามมานี่นะคะใบช้ำฉาของป้าแมว โลละ10 บาทค่ะ FC นี่นะคะ โลละ10 บาท นี่นะคะ ไปถึง FC ปลูกได้เลยค่ะ กล่องหนึ่งมี4 โลนะคะค่ากล่องค่าส่งก็30 บาทค่ะ พร้อมส่งเลยนะคะ พร้อมส่งคือ70 บาทนะคะ FC ทั้งหมดคือ70 บาทค่ะ ต่อ1กล่องนะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้ค่ะ FC เอาไปปลูกทุเรียน เอาไปปลูก ต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่องุ่นอะไรพวกนี้ FC เอาไปใส่หลุมเลยค่ะเขาจะงามมากเลยนะคะ ก็เลยอีกอย่างหลายอย่างส้มอะไรพวกนี้นะคะ FC ลองไปใส่ดูเพราะมีพี่ ท่านหนึ่งเขาเอาไปซื้อไปใส่แล้วนะคะ งามมากนะคะป้าเขียวก็เอาใส่นะคะป้าเขียวก็ปลูกทุเรียนค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้ะ